สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ จะมาแนะนำข้อสอบทั้งหมด 5 ข้อนะคะ วันนี้จะมีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ พร้อมเฉลยนะคะสำหรับคนที่จะไปทำใบขับขี่นะคะ ให้จำ 5 ข้อที่ออยจะบอกในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับข้อที่ 1 นะคะ คลิปวิดีโอนี้จะได้ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะคะ โอเค นะคะ เริ่มข้อที่ 1 เลยนะคะ รถคันสีแดงเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา ขอทาง เพราะด้านซ้ายมีรถจอดเสียกีดขวางนะคะ รถคันสีเหลืองต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ เมื่อเราเห็นภาพนี้นะคะ เราก็อ่าน 4 ข้อช้อยที่เขาให้เราเลือกนะคะ ข้อที่1นะคะเขาบอกว่า ขับไปจอดต่อท้ายรถที่เสียพร้อมกับเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะ อันนี้คือช้อยที่1นะคะ ช้อยที่2นะคะก็คือให้สัญญาณแตรเสียงยาวนะคะ ถ้าเป็นสัญญาณแตรเสียงยาวเราก็ต้องกดค้างไว้นะคะ ข้อที่3หยุดรถให้รถที่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวาไปก่อนนะคะ ข้อที่4นะคะขับไปจอดต่อท้ายให้ชิดกับรถคันด้านหน้ามากที่สุดนะคะ เอาละค่ะช้อยข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นั่นเองนะคะ ข้อที่3ก็คือ หยุดรถให้รถที่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา ไปก่อนนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูข้อที่2กันค่ะ ข้อที่2เราเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เราจะต้องดูให้ดีนะคะว่าเริ่มต้นจากด้านไหนก่อนนะคะ อันนี้ป้ายสีเหลืองคือป้ายเตือนนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ โจทย์เขาจะบอกว่า เครื่องหมายนี้มีความหมายอย่างไรนะคะ จะมี4ข้อช้อยให้เลือกเช่นกันค่ะ นะคะ ข้อที่1นะคะ ทางเอกตัดกันรูปตัวทีนะคะ ข้อที่2ทางเอกตัดทางโทรูปตัว Y นะคะ ข้อที่3ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันด้านเยื้องกันเริ่มขวา นะคะ ข้อที่4ทางเอกตัดกันรูปตัว Y นะคะ ละค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือช้อยที่3นั่นเองนะคะช้อยที่3เนี่ยเขาบอกว่า ทางโทแยกทางเอกเยื้องกันเริ่มขวานั่นเองนะคะ ดูจากภาพนะคะ เริ่มทางเยื้องจะเริ่มจากด้านขวามือนะคะ ข้อต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ข้อที่3เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับมารยาทและจิตสำนึกนะคะ อันนี้เขาจะถามว่าการปลูกจิตสำนึกความปลอดภัยในการใช้รถ ใช้ถนนเนี่ยควรกระทำที่บุคคลใดมากที่สุด นะคะมี4ข้อช้อยให้เลือกเหมือนกันค่ะข้อที่1นะคะคนขับรถเท่านั้นนะคะข้อที่2บุคคลทุกคนนะคะ ข้อที่3ผู้โดยสารเท่านั้นนะคะข้อที่4นะคะคนเดินเท้าเท่านั้นนะคะเอาละค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่2นะคะช้อยที่2ก็คือบุคคลทุกคนนะคะการปลูกจิตสำนึก นะคะความ ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเนี่ย ต้องเป็นบุคคล ทุกคนที่มีความสำคัญมากที่สุดนะคะเอาละค่ะไปข้อที่4นะคะก็จะไปเร็วเลยนะคะข้อที่4รถที่ขับมาด้วยความเร็วสูงและเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ย ในวงเล็บก็คือรถที่ไม่ใช้ ABS หรือไม่มี ABS นั่นเองนะคะจะเกิดผลอย่างไรนะคะ เรามาดู4ข้อช้อยนะคะที่เขาให้เลือกกันนะคะข้อ1นะคะรถจะค่อยๆชะลอความเร็วลงนะคะข้อที่2รถจะหยุดรถได้ตามระยะที่กำหนดนะคะข้อที่3นะคะล้อจะล็อกและรถจะหมุนนะคะข้อที่4ล้อจะล็อกและรถจะหยุดทันทีนะคะเอาละค่ะข้อนี้ก็ มีเฉลยสีเขียวด้านล่างไว้ให้แล้วก็คือ ล้อจะล็อกและรถจะหมุนนะคะรถที่ไม่มี ABS เนี่ยจะอันตรายมากเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เราเหยียบเบรกกระทันหันเนี่ยเหมือนเราจะขับรถไปชนรถข้างหน้าเนี่ยเราเบรกกระทันหันมันก็จะเกิดอุบัติเหตุตามที่ล้อที่เขาระบุก็คือล้อมันอาจจะล็อกหรือรถมันก็จะหมุนไปด้วยนะคะอันนี้อันตรายมากรถควรมี ABS นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายยังไม่มีเฉลยให้นะคะเรามาดูพร้อมกันแล้วเรามาวิเคราะห์พร้อมกันนะคะเวลาเราอบรมเนี่ย วิทยากรเขาก็จะแนะนำนะคะแล้วก็บรรยายไปแล้วก็จะพูดถึงเรื่องรถที่อยู่ทางเอกเนี่ยควรได้สิทธิ์ใช้ทางก่อนนะคะเหมือนกับข้อนี้ค่ะข้อนี้เขาบอกว่าจากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางก่อนนะคะดูจากรูปภาพนะคะจะมีคันกอไก่และคันขอไข่จะมี4ข้อใช้ให้เลือกเช่นกันค่ะข้อที่1นะคะ รถคันขอไข่เนื่องจากอยู่ทางโทนะคะ ข้อที่2รถคันกอไก่เนื่องจากอยู่ทางโท นะคะข้อที่3รถคันกอไก่เนื่องจากอยู่ทางเอกข้อที่4รถคันขอไข่เนื่องจากอยู่ทางเอก เห็นไหมคะเรามาดูกันค่ะว่าที่วิทยากรแต่ละท่านเนี่ยได้แนะนำเราบ้างหรือเปล่านะคะรถที่มีสิทธิ์ในการใช้ทางก่อนเนี่ยจะเป็นรถทางเอกนะคะเราก็มาดูว่ารถคันกอไก่หรือขอไข่เนี่ยอยู่ในทางเอกนะคะจากภาพที่ดูแล้วน่าจะประเมินสถานการณ์จากรถคันขอไข่ซึ่งอยู่ในทางเอกนะคะข้อนี้นะคะก็คือ จะเฉลยในช้อยที่4นะคะรถคันขอไข่เนื่องจากอยู่ในทางเอกนั่นเองนะคะสำหรับ ข้อนี้นะคะ อย่าสับสนนะคะเราก็ต้องดูให้ดีบางทีในข้อสอบที่เราไปเจอเขาอาจจะเปลี่ยนรถคันกอไก่เนี่ยในข้อสอบที่นำเสนอเนี่ยอาจจะเปลี่ยนกอไก่ไปอยู่ขอไข่ขอไข่มาอยู่กอไก่เราต้องดูภาพดีๆนะคะเราวิเคราะห์ภาพด้วยเราอย่าจำแค่โจทย์และคำตอบนะคะข้อสอบมันจะเอาคำถามมาเป็นโจทย์ เอาคำตอบมาเป็นโจทย์นะคะ เอาโจทย์ไปเป็นคำตอบอะไรประมาณนี้มันก็จะสลับกันหมุนเวียนไปมาแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะมี5ข้อนะคะมาแนะนำนะคะแล้วก็ท่านใดที่จะไปทำใบขับขี่ใหม่นะคะคิดว่า5ข้อนี้ก็น่าจะเป็นสาระสำคัญนะคะสาระดีๆที่มานำเสนอแล้วก็มาเฉลย ให้ด้วยนะคะ ขอกำลังใจนิดนึงนะคะขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เผื่อจะมีคลิปวิดีโอต่อไปนะคะว่าเราจะมาเฉลยข้อไหนบ้างหรือว่าท่านใดไปสอบแล้วไม่ผ่านต้องการให้เรามาเฉลยข้อไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเราจะมาเฉลยให้ทุกท่านได้รับทราบว่า ข้อสอบที่ท่านทำไม่ได้หรือท่านสงสัยเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นข้อไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยค่ะ